โจทย์ข้อที่แปดนะครับ หุ่นยนต์หนัก หกสิบ กิโลกรัม วางบนไม้กระดานหก ห่างจากจุดหมุน สอง เมตร จะต้องให้เด็กหนัก สี่สิบ กิโลกรัม นั่งห่างจากจุดหมุนเท่าไหร่ ไม้กระดานนี้จึงจะสมดุลนะครับ จากรูปนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ถ้ามีหุ่นยนต์มาวางบนไม้กระดานแบบนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นไม้กระดานหก ก็คือมีจุดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ ไม้กระดานเนี่ยก็จะต้องถูกกดลงมาแบบนี้นะครับ ไม้กระดานฝั่งซ้ายเนี่ยจะต้องติดพื้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม้กระดานก็จะเอียงในลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยก็คือถ้าจะวางให้เด็กหนัก สี่สิบ กิโล ผมขอแทนด้วยหุ่นยนต์ตัวเล็กตัวนี้แล้วกันนะครับ จะวางตรงจุดไหนนะครับของฝั่งขวาเนี่ย แล้วให้ไม้กระดานสมดุลก็คือ ไม้กระดานจะต้องอยู่ในสภาพตรงแบบนี้นะครับ ไม่มีฝั่งไหนตกมาที่พื้นนะครับ โดยที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นได้เนี่ย ต้องมีแรงโมเมนต์นะครับ เขาเรียกว่าแรงโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ผมเขียนว่าโมเมนต์ทวนอย่างนี้นะครับ แล้วก็แรงฝั่งขวาก็คือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะครับ เท่ากันนะครับ ถึงจะทำให้ไม้กระดานเนี้ยตั้งตรงได้นะครับ ก็มีสูตรนะครับ เรื่องของโมเมนต์เนี่ยก็จะเป็นโมเมนต์ทวนนะครับ เท่ากับโมเมนต์ตาม ผมเขียนแค่ทวนเท่ากับตามนะครับ โมเมนต์ทวนเนี่ยก็เกิดจากค่าแรงนะครับที่ทำให้เกิดแรงโมเมนต์ฝั่งทวนเข็มนาฬิกานี่แหละนะครับ คูณอยู่กับค่ารัศมีหรือว่าระยะทางที่ตั้งฉากกับแรงนะครับ ของฝั่งทวนเข็มนาฬิกาไปหาจุดหมุนนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็น เอฟ สอง คูณด้วย อาร์ สอง นะครับ ก็เป็นของฝั่งตามเข็มนาฬิกาคือฝั่งขวานะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับเขาให้มาแล้วก็คือแรงที่ทำให้เกิดโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็คือน้ำหนักของหุ่นยนต์นี่แหละนะครับ หกสิบ กิโลคูณด้วย อาร์ หนึ่ง ก็คือระยะตรงนี้ สอง เมตรนะครับ เท่ากับ เอฟ สอง เอฟ สอง ก็คือ สี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ก็คือน้ำหนักของเด็กคนนี้นะครับ แล้วก็คูณด้วย อาร์ สอง นะครับ จากสมการตรงนี้นะครับ เราก็แก้แล้วก็หาค่า อาร์ สอง ก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ หก เดี๋ยวผมต่อจากฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ หกสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สอง นะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เท่ากับ สี่สิบ คูณติดอยู่กับ อาร์ สอง นะครับ ทีนี้เราก็กำจัด สี่สิบ ให้หายไปนะครับ ได้โดยการหาร สี่สิบ ทั้งสองข้างของสมการนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หาร สี่สิบ ก็จะได้ สาม นะครับ ฝั่งขวา สี่สิบ ก็จะตัดกันไป เหลือแค่ อาร์ สอง เท่ากับ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ตอบข้อคอควายนะครับ สาม เมตรนะครับ